เห็นหลวงพ่อปีนี้เจ็ดสิบสอง ซึ่งพระที่อายุขนาดเจ็ดสิบสองเนี่ยเดินได้ เท่าที่ทราบนี่ สองพัน กว่ากิโลแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะหลวงพ่อแล้วมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
ตอนนี้โรคเลือดจางเลือดน้อย แต่ว่าต้องใช้ยาบำรุงเพราะว่าเราขาดไม่ได้ตัวนี้
อ๋อคือเลือดจางใช่ไหม
เลือดจางเลือดน้อยเนี่ย
อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าก็ถือว่ายังมีความแข็งแรงนะขนาดเป็น โรคโลหิตจางหลวงพ่อก็ยังปรารภที่จะเดินได้อย่างนี้ทุกๆปี นะก็แจ้งให้ทราบให้ทราบญาติโยมเนี่ยก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อ ชื่อเต็มๆชื่อหลวงพ่อ
หลวงพ่อบุญชื่นปัญญาวุฒโธ
อ๋อหลวงพ่อบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านเดินจาริก ทุกๆปีตั้งแต่บวชปีนี้เข้าสิบเอ็ดพรรษา นะ ทุกๆปีหลังออกพรรษาก็จะเดินอย่างนี้นะเดินเพื่อ เพื่อเอาเอาหลวงพ่อตอบเองเพื่ออะไร
เพื่อให้ญาติโยมได้ทำบุญให้ทาน และกับให้ธรรมะโยมสามข้อคือหนึ่งรู้จักการให้ทานสองรู้จักการรักษาศีลสามรู้จักการภาวนาให้ธรรมะสามข้อนี้ถ้าทุกคนมีธรรมะสามข้อนี้ฝังไว้ในจิตในใจแล้วครอบครัวก็จะไม่เดือดร้อนบ้านเมืองก็จะไม่วุ่นวายโลกก็จะไม่เดือดร้อน